อ่ะ ตัวอย่างหน้าที่ ยี่สิบสี่นะจะทำให้ดูหนึ่งข้อเนาะ ถ้าเจอสาม สามก้อนแบบนี้ให้นักเรียนแบ่งออกเป็นช่วงหน้าช่วงหลังเนาะ ก็คือใช้ไม้บรรทัดเนี่ยขีดเส้นแบ่งครึ่งก่อนเหมือนกับที่เราเคยทำ อ่ะ เรามาดูช่วงแรก ช่วงแรกก็คืออะไรคะ ห้า น้อยกว่า สองเอ็กซ์ ลบสาม ทีเนี้ย สองเอ็กซ์ มันอยู่ฝั่งขวาเนาะ เราก็ยึด สองเอ็กซ์ ไว้ เราก็ไม่ต้องไปย้ายอะไรให้มันยุ่งยาก จากนั้นเราย้ายลบสามตัวเนี้ยไปหาห้า กลายเป็น ห้า บวกสาม สองเอ็กซ์ มากกว่า แปด จากนั้นย้ายสองไปทำไม สองไปหารก็เป็น แปด ส่วนสอง เพราะฉะนั้น x มากกว่า สี่ เก็บคำตอบที่ได้ไว้ในใจโดยใช้ปากกาไฮไลท์นะคะ ไฮไลท์ไว้เลยนี่คือคำตอบแรกของเรา ต่อมาไปดูช่วงหลังซิ ช่วงหลังมีคำตอบเป็นอะไร ช่วงหลังคือใคร ก็คือ สองเอ็กซ์ ลบสาม น้อยกว่า เก้า ทีเนี้ย สองเอ็กซ์ มันอยู่ฝั่งซ้าย เราก็ยึดไว้ว่าให้มันอยู่ฝั่งซ้าย น้อยกว่าย้ายลบสามไปทำอะไรกับเก้า ก็คือย้ายไปบวกถูกไหม อ่ะ ก็เป็น สองเอ็กซ์ น้อยกว่า สิบสอง จากนั้น สอง มันคูณอยู่กับ x ก็ย้าย สอง ไปหาร เพราะฉะนั้น x น้อยกว่า หก คำตอบที่สอง ไฮไลท์ให้สวยงามนะคะ จากนั้นเราก็เอาตัวเลขมาเรียง มันมีเลขสี่กับเลขหกแน่นอน เวลาหนูเขียนกราฟ หนูก็ต้องเรียงจากน้อยไปหามาก มาดูคำตอบแรก ทึบโป่งก็คือโป่งถูกไหม คำตอบที่สอง ทึบโป่งก็คือโป่ง ทีนี้ x มากกว่าสี่ แปลว่าไปทางขวา แต่ฝั่งเนี้ย x น้อยกว่าหก ตรงนี้ก็ไปทางซ้าย มันจะบรรจบกัน เห็นปะว่ามันจะชนกัน ให้นักเรียนเขียนเป็นเส้นเดียวเนาะ ซึ่งครูเขียนให้ดู อ่ะ มันก็จะเป็นเส้นแบบนี้เนาะ วาดให้สวยงามนะคะ ต่อมาอีกหน้าหนึ่งก็ทำเหมือนเดิม ก็คือหน้าที่ ยี่สิบห้า นะคะ ทำเหมือนเดิม ครึ่งแรกของเราคือใครเราเขียนไปก่อน ก็คือ x ลบสอง น้อยกว่า สิบ ลบ x ทีเนี้ย x อ่ะ เราเห็น x อ่ะ มันอยู่กันคนละฝั่งถูกไหม เราต้องย้าย x มาอยู่ด้วยกัน และย้ายตัวเลขไปอยู่อีกฝั่งหนึ่งให้หมด อ่ะ มาดู ครูยึด x ฝั่งซ้ายไว้ และย้ายลบ x ตัวเนี้ยกลายมาเป็นบวก x น้อยกว่าฝั่งขวาตัวเดิมคือ สิบ ย้ายลบสองมาทำไมกับ สิบ ก็คือบวกสอง หน้า x มีเลขอะไรซ่อนอยู่ เลขหนึ่ง หนึ่ง x บวก หนึ่ง x ได้ สอง x สอง x น้อยกว่าใคร สิบสอง จากนั้นย้ายสองไปหาร x เดียวเลยน้อยกว่าใคร หก ได้ละหนึ่งคำตอบ นี่คือคำตอบที่หนึ่ง ต่อมาไปดูคำตอบที่สองก็คือช่วงหลัง ช่วงหลังคือใครล่ะ ก็คือ สิบ ลบ x น้อยกว่าใคร x บวกสอง นี่ก็คือตัวนี้ก้อนนี้ เอามาเขียนเหมือนเดิมแบบที่เคยทำเนาะ ทีเนี้ยครูอ่ะไม่ต้องการให้ x มันติดติดลบ เพราะฉะนั้นครูจะย้าย x ฝั่งซ้ายไปหา x ฝั่งขวา เพราะฉะนั้นจะย้ายบวกสองมาหาสิบกลายเป็นสิบลบสองน้อยกว่าฝั่งขวา x ถูกไหม ย้ายลบ x มาเป็นบวก x หน้า x มีเลขอะไรซ่อนอยู่ เลขหนึ่ง อ่ะ สิบลบสองได้แปด แปดน้อยกว่า หนึ่ง x บวก หนึ่ง x ได้ สอง x จากนั้นย้ายสองไปหาร x เดียวมากกว่าใคร สี่ นี่คือคำตอบที่สองของเรา จากนั้นมาวาด มาวาดกราฟเนาะ ไอ้ศูนย์ตัวนี้หนูก็ใช้ลิควิดลบออกไปนะคะ ไม่ใช้ปากกาขีดค่าเนาะ สี่มาก่อนเขียนสี่ค่ะ เรียงจากน้อยไปมาก สี่แล้วก็หก เป็นโป่งทั้งคู่เนาะ ทีนี้ x มากกว่าสี่ไปทางขวา แต่ตัวนี้ x น้อยกว่าหกไปทางซ้าย เห็นไหมว่ามันจะชนกันอย่างนี้เนาะ ให้นักเรียนเขียนเป็นเส้นเดียว แต่ที่ครูทำคือครูให้นักเรียนดูเส้นทางที่มันไปเฉยๆ แต่เวลาเขียนคำตอบก็เขียนเส้นเดียวแบบนี้เนาะ ก็จบแล้วนะคะ ให้นักเรียนทำนะคะ ให้เสร็จเนาะ สองหน้าหน้าที่ ยี่สิบสี่ และ ยี่สิบห้า ด้วยความสงบนะคะ ห้ามเสียงดัง ถ้ามีคนมาฟ้องว่า สามทับสอง เสียงดัง ครูจะลบคะแนนทั้งห้อง ตามนี้นะ